สวัสดีครับผมฟิว Channel GunBangkok นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมซองพกใน kydex ถึงเป็นที่นิยมนะครับแล้วทำไมผมถึงเลือกทำเฉพาะซองพกใน kydex นะครับทำไมผมถึงไม่ทำซองผ้าหรือว่าซองหนังนะครับ สำหรับซอง kydex นะครับวันนี้ผมจะเปรียบเทียบกับ ซองหนังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างแต่ละข้อกันเลยนะครับว่าซอง kydex นะครับกับซองหนัง การใช้งานหรือว่าการพกพาต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใส่กับปืนจริงๆให้ดูเลยนะครับ สำหรับซองหนังนะครับข้อดีของซองหนังก็คือ ข้อแรกนะครับ มันสามารถใส่ได้กับปืนหลายรุ่นที่ขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าปืนรุ่นขนาดใกล้เคียงกันจะสามารถใส่ซองหนังตัวเดียวกันได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนรุ่นไหนก็ตามนะครับ ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่สำหรับซอง kydex นะครับ แม้จะปืนรุ่นใกล้เคียงกันที่มีขนาดใกล้กันนะครับก็จะไม่สามารถใส่ซอง kydex ด้วยกันได้นะครับเพราะว่าซอง kydex ถูกออกแบบมาเฉพาะของรุ่นใครรุ่นมันนะครับไม่สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ สำหรับข้อดีข้อต่อไปของซองหนังนะครับก็คือหนังมันจะนิ่มนะครับเวลาเราใส่ปืนปืนเราจะไม่เป็นรอยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องปืนปืนเป็นรอยเลยแต่ถ้าเป็นซอง kydex นะครับ ด้วยความที่มันเป็นวัสดุแข็งนะครับเวลาเราชักเข้าชักออกบ่อยๆนะครับปืนเราอาจจะเกิดรอยได้นะครับ นอกจากเราจะเอาหนังมาบุ ไคเด็กเพิ่มเติมนะครับบุด้านในนะครับเพื่อกันปืนเป็นรอยก็จะช่วยได้นะครับ สำหรับซองหนังนะครับข้อดีข้อต่อไปนะครับก็คือเวลาเราพก ด้วยความที่มันเป็นหนังมันนิ่มนะครับเวลาเราพกพกข้างในนะครับมันจะไม่เจ็บเราพกแล้วมันจะค่อนข้างสบายนะครับ แต่ซองไคเด็ก แน่นอนนะครับว่ามันแข็งพกแล้วไม่สบายแน่นอนนะครับพกแล้วอาจจะอาจจะเจ็บบ้างนะครับอาจจะไม่ได้รู้สึกสบายเหมือนซองหนังนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อดีของซองไคเด็กกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นที่นิยมนะครับข้อแรกเลยนะครับซองไคเด็กนะครับ ด้วยความที่ซองมันขึ้นรูปให้พอดีกับตัวปืนนะครับ ดังนั้นซองมันจะล็อกปืนนะครับ เวลาเราเทเราคว่ำปืนปืนเราจะไม่ร่วงนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาเราพกนะครับระหว่างที่เราปฏิบัติหน้าที่เวลาเราวิ่งหรือเราผาดโผนนะครับปืนเราจะไม่ร่วงหล่นง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นซองหนังนะครับ ด้วยความที่ปืนมันใส่ด้วยกันได้หลายรุ่นนะครับ เวลาเราเทนะครับปืนจะร่วง มันจะไม่มันจะไม่ล็อกปืนเรานะครับเวลาเราพกนะครับเวลาเราวิ่งปฏิบัติหน้าที่หรือว่าเวลาเรากอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับ ก็อาจจะปืนอาจจะหล่นได้ง่ายนะครับก็ต่อไปนะครับสำหรับซองที่เป็นหนังนะครับเมื่อเราใช้งานไป ไปนานๆนะครับใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ หนังตรงที่เป็นขอบนะครับมันอาจจะงอมันอาจจะม้วนอาจจะงอลงได้นะครับ ทำให้เวลาเราใส่ปืนเข้าไปนะครับเวลาที่เราขึ้นลำปืนไว้นะครับ เวลาเราขึ้นลำปืนไว้นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับ ตรงหนังนะครับ ที่มันงอที่มันม้วนเข้าข้างในนะครับ มันจะเกี่ยวเข้าไปในโก่งไกปืนนะครับ เวลาเรายัดเข้าไปนะครับ อาจจะทำให้ปืนเราลั่นได้นะครับ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งของซองหนังนะครับ แต่ว่าซองไคเด็กนะครับ มันจะแข็งคงตัวนะครับ คงรูป มันจะไม่มีย่นไม่มีม้วนนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า วัสดุจะไปเกี่ยวไกปืนด้านในทำให้ปืนลั่นได้นะครับ สำหรับข้อดีข้อที่สามนะครับ ของซองพกใน kydex นะครับ เวลาเราใส่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ ปกตินะครับ เวลาเราพกปืนนะครับ เวลาเราพกปืนหรือว่าเวลาผมพกปืนนะครับ แน่นอนนะครับ ปืนเมื่อยัดเข้าไปในกางเกงนะครับ มันก็จะแน่นขึ้นทำให้เราต้องปลด เราต้องคลายเข็มขัดออกอีกนิดนึงนะครับ หรือว่าออกอีกช่องนึงนะครับ เพื่อให้สามารถพกปืนได้แบบสบายๆนะครับ อันนี้คือซองพกในนะครับ ซองพกใน kydex นี่นะครับ ข้อดีของ ซองพกใน kydex นะครับ เวลาเราพก เวลาเราชักปืนออกมานะครับ ซองมันจะไม่แฟบนะครับ เข็มขัดเราจะไม่หลวม เวลาเราเวลาเราชักปืนออกมา ซองมันก็จะ อยู่คงตัวของมันเหมือนเดิมนะครับ ซองจะไม่หลวม ซองจะไม่แฟบนะครับ เข็มขัดเราจะไม่หลวมลง แต่ถ้าเป็น ซอง ซองหนังนะครับ เวลาเราพกปกติก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราชักปืนออกมานะครับ ซองจะแฟบทันทีนะครับ ส่งผลให้เข็มขัดเราหลวมขึ้นทันทีนะครับ และ ในการปฏิบัติหน้าที่จริงนะครับ ส่วนใหญ่เวลาเราชักปืนออกมา เราไม่ได้ชักแล้วอยู่กับที่นะครับ เราชักแล้วเรา เราต้องวิ่งนะครับ ดังนั้นเมื่อเข็มขัดเราหลวม อาจจะ ไม่ไม่คล่องแคล่วนะครับ อาจจะ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าเข็มขัดเราหลวมเวลาเราวิ่งเราคงไม่ต้องถึงขั้นที่จะ จับเข็มขัดไว้แล้ววิ่งนะครับผมสำหรับข้อดีของ kydex นะครับ ข้อถัดไปนะครับ ก็คือเวลา ที่เราพกนะครับ เวลาเรา เวลาเราวิ่งสมมุติเราเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เราวิ่งไล่ล่าคนร้ายนะครับ เมื่อเราควบคุมตัว คนร้ายได้แล้วนะครับ มือหนึ่งเราอาจจะล็อกตัว เราอาจจะล็อกตัวคนร้ายอยู่นะครับ หรือล็อกตัวผู้ต้องหาอยู่นะครับ เวลาเราจะเก็บปืนนะครับ เราจะเก็บได้แค่มือเดียวนะครับ เพื่อที่จะ เก็บปืนแล้วหยิบกุญแจมือนะครับ ถ้าเป็นซองพกใน kydex ไม่มีปัญหาอะไรครับ เราสามารถเก็บปืนมือเดียวได้นะครับ ยัดเข้าไปได้เลย แล้วก็หยิบกุญแจมือนะครับ แล้วก็มาใส่ผู้ต้องหาได้ แต่ถ้าเป็นซอง แต่ถ้าเป็นซองผ้าหรือว่าซองหนังนะครับ เราควบคุมผู้ต้องหาอยู่ เราจะเก็บปืนมือเดียว เราจะเก็บปืนมือเดียวนะครับ เราควบคุมผู้ต้องหาอยู่ ด้วยความที่ซองมันแฟบนะครับ เราไม่สามารถเก็บปืนมือเดียวได้นะครับ ถ้าเราฝืนยัดเข้าไปนะครับ พยายามหาทางยัดเข้าไปปืนเราอาจจะลั่นได้นะครับ อย่างที่ผมบอกมาถ้าซองเราขอบมันมีการม้วนหรือว่ามันมันย่นนะครับ ทำให้เราต้องปล่อยมือหรือละมือจากผู้ต้องหาก่อนที่จะเก็บปืนนะครับ ต้องใช้การเก็บสองมือแล้วเอื้อมไปหยิบกุญแจมือนะครับ ซึ่งมันจะไม่สะดวกกับการใช้งานจริงนะครับมาสรุปสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างซองพกในที่เป็นวัสดุ kydex กับซองพกในที่เป็นวัสดุหนังหรือว่าวัสดุผ้านะครับสำหรับซองพกในที่เป็นวัสดุหนังหรือผ้านะครับ แน่นอนนะครับ ไม่ทำให้ปืนเป็นรอยนะครับ แล้วก็ใส่กับปืนได้หลายรุ่นนะครับ ที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เวลาเราพกพานะครับ มันจะไม่เจ็บนะครับ มันจะนิ่มแล้วก็สบายนะครับ ส่วนข้อดีของซองไคเด็กนะครับ ก็คือมันจะล็อกปืนในตัวนะครับ ปืนจะหลุดร่วงได้ยากกว่าซองพกในที่เป็นหนังนะครับ แล้วก็เวลาที่เราพกพาพกพานะครับ เวลาเราชักออก มันจะไม่แฟบนะครับ เข็มขัดเราจะไม่หลวมนะครับ แล้วก็เวลาเราจะใส่ปืนเก็บเข้าไป เราเก็บได้โดยใช้มือเดียวได้นะครับ เก็บปืนได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นซองผ้าหรือว่าซองหนังเราจะไม่สามารถเก็บปืนมือเดียวได้นะครับผมสำหรับซองปืนทั้งสองแบบนะครับ ก็มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ ที่จะนำแบบไหนไปใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของเรานะครับ ถ้าเราใช้ซองพกในนะครับ เพื่อเก็บปืนธรรมดานะครับ ไม่ว่าเราจะใส่ซองแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าอะไรนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานจริงจังมากนะครับ ซองหนังก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานซองพกในแบบจริงจังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองนะครับ ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซองพกใน kydex ก็จะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ผมในการใช้งานนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ผมสำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปที่ผมทำลงให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ